รวยรินกลิ่นแก้วแผ่วโพยโชยมาชื่นในอุราหอมดอกแก้วพารำพึง เพ้อครวญหวนครั้งถึงคราครั้งหนึ่งถึงคืนนั้นซึ่งผูกพันตราตรึง ซึ้งอยู่ในฤทัย ราตรีแจ่มจันทร์สวรรค์ริมทานดอกแก้วเริ่มบานหอมกรุ่นดวงมานปานใด หอมยังแพ้นวลของแก้วขวัญใจหอมแก้วครั้งใดหอมแก้วหรือไทยก็โลมไล่ ชีวิน ยังเคยพร่ำเพ้อเสมอเลยว่าแก้วคือมณีมีค่าคนได้มาจากดิน โอ้จากมาไกลชะไหนลืมสิ้นแก้วคงน้ำตาร่วงรินเป็นเพชรดินรอพี่ รวยรินกลิ่นแก้วใช่แล้วแก้วเตือนให้ไป เยี่ยมเยือนเหมือนพึ่งไม่เลือนมาลี ขวัญเอ่ยขวัญใจขอให้ฝันดีเพราะพี่ทวีรักแก้วมณีโอ้พรุ่งนี้เจอกัน ครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะเหมือนเพลงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะจากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเพลงนี้จบกันฮะ ยังเคยพร่ำเพ้อเสมอเลยว่าแก้วคือมณีมีค่าคนได้มาจากดิน โอ้จากมาไกลชะไหนลืมสิ้นแก้วคงน้ำตาร่วงรินเป็นเพชรดินรอพี่ รวยรินกลิ่นแก้วใช่แล้วแก้วเตือนให้ไปเยี่ยมเยือนเหมือนพึ่งไม่เลือนมาลี ขวัญเอ่ยขวัญใจขอให้ฝันดีเพราะพี่ทวีรักแก้วมณีโอ้พรุ่งนี้เจอกัน ครับกลิ่นแก้วนะครับเพลงสุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะ ขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเลขสวยนะฮะ สาสาธุเจริญธรรมครับขอบคุณนะครับคุณสำราญนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะฮะสำหรับ ของขวัญของรางวัลดอกกุหลงดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ การเคาะจงเคาะจอเคาะใจนะครับ กันให้รัวๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้เอ่ยนามทุกๆท่านให้ครบทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ในห้องนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะฮะอยากอยากจะปิดรายการเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ